สวัสดีครับ วันนี้เป็นรถ Land Rover Series 2 ครับผม สีใหม่นะครับ สีขาว วางเครื่อง 4JB1 2008 Turbo ตัวนอกครับผม เทอร์โบแท้ ชนเกียร์เดิม 4 Wheel โรงงานครับ ขับ 4 ใช้ได้ปกติ ระบบแอร์ใหม่ทั้งระบบเลย แผงแอร์ย้ายลงใต้ท้องแล้วครับ คอม Sanden คือใหม่ทั้งระบบเลยครับ แอร์ Micro bus แอร์หนาวมาก คันนี้เป็นบอดี้นอกนะครับผม ประกอบนอก 5 ประตูแท้ กระจกเป็น Triple X ทุกบานเลยครับ กระจกเดิมหมด สภาพบอดี้สวยครับ แชสซีก็สวย ไม่มีผุ รถทำมาเยอะแล้วครับ ทำมาครบเลย พร้อมใช้ พร้อมออกทริปเลยครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องให้ดูครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 2008 เทอร์โบครับ ตัวนอก เทอร์โบแท้โรงงาน เครื่องนำเข้าครับ มีใบอินวอยซ์ผมแจ้งลงเล่มครบถ้วนแล้วครับผม คอมแอร์ก็ใหม่ เบรกเป็นระบบหม้อลมเบรกแล้วครับ กองเปลือย เครื่องดีมากครับผม ใช้งานได้เลยครับคันนี้ แอร์หนาวมาก เครื่องไม่ดันไม่ไอ เดินทางไกลได้เลย คอจิ้งหรีดอะไรไม่ผุเลยครับ ภายในครับ ระบบแอร์ระบบไฟใช้ได้หมด แอร์ไฟเลี้ยว ความร้อน ไมค์ไม่ขึ้นนะครับ แดชบอร์ด ที่ปัดน้ำฝน ภายในสวยครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ภายในเก็บมา 70,000 นะครับคันนี้ เบาะหุ้มหลังคาหุ้มรอบคันนะครับ เกียร์ four high four low เบรกมือใช้ได้หมดครับ กระจกดูดาว ยางขอบกระจก ยางขอบประตู ทำหมดแล้วครับคันนี้ สำหรับระบบไฟรถคันนี้ก็ใช้งานได้ครบนะครับ ไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ระบบแอร์ พร้อมเดินทางครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆกันนะครับ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันสแตนเลสแล้วครับผม 12,000 บาท ท่อไอเสียเดินใหม่ 2.2 นิ้ว แชสซีสวย ยางเก่า โช้คเชิร์กใช้ได้ปกติครับ ช่วงล่างแน่น ลูกหมากอะไรยังดี โอเค